ช่วงคุณถามมาออสก้าร์ตอบให้ค่ะเรามีคำถามจากทางบ้านถามเข้ามานะคะว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จนะคะเราจะมีการฟื้นต้นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการฉีดพ่นล้างต้นนะคะการตัดแต่งกิ่งหรือว่าการจัดการทางดินนะคะเรามาฟังคำแนะนำจากนักวิชาการได้เลยค่ะ
อันดับแรกเรื่องของการฟื้นต้นนะครับหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็จะมีการตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับการจัดการให้ต้นทุเรียนมีความสมบูรณ์และแข็งแรงนะครับโดยเน้นการตัดแต่งกิ่งที่เสียจากการทำลายของโรคและแมลงนะครับการจัดการทรงพุ่มนะครับจะให้ใบเนี่ยได้รับแสงได้ทุกใบสามารถที่จะสังเคราะห์แสงนะครับสร้างพลังงานและสะสมได้อย่างเต็มที่ต้นทุเรียนฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะครับ แนวทางของออสการ์เนี่ยนะครับเราก็จะมีการใช้ผลิตภัณฑ์ซอยเจเอ็นในเรื่องของการฟื้นฟูดินรูทเจเอ็นนะครับเรื่องของการฟื้นฟูรากระบบรากทุเรียนทำให้มีการแตกรากได้เร็วขึ้นทำให้รากทุเรียนเนี่ยดูดน้ำดูดปุ๋ยได้ดีขึ้นร่วมกับซอยไอซีนะครับจะเป็นธาตุแคลเซียมซิลิก้านะครับที่จะส่งเสริมนะครับทำให้การแตกรากทุเรียนได้ดีแล้วก็ช่วยทำให้มีความสมดุลของธาตุอาหารในดินช่วยเรื่องของลดการทำลายของเชื้อไพทอปธอร่าด้วยเรื่องของธาตุอาหารทางใบนะครับเราก็จะมีการใช้ไวทอน เจ เอ็น นะครับซึ่งเป็นสารสังเคราะห์พลังงานนะครับที่จะทำให้ทุเรียนเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์แสงทั้งวันทั้งคืนนะครับทำให้ต้นทุเรียนฟื้นตัวหลังเก็บเกี่ยวได้ไวขึ้นร่วมกับเมจิกเคครับซึ่งเป็นธาตุอาหารรูป suspension ใบทุเรียนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ประโยชน์ได้ไวขึ้นนะครับมากกว่ารูปอื่นๆแล้วก็แมกนัมโกนะครับจะเป็นธาตุรวมนะครับที่จะช่วยปรับสมดุลนะครับทำให้กระบวนการต่างๆของพืชเนี่ยการสะสมอาหารการสร้างพลังงานได้ดีขึ้นด้วย การจัดการเรื่องของโรคและแมลงโรคไฟทอปธอราเชื้อฟิวซาเรียมแล้วก็ราสีชมพูด้วยนี่ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ของคนที่ทำทุเรียนนะครับหลังเก็บเกี่ยวเราจะมีการจัดการเรื่องของโรคเหล่านี้นะโดยเราจะใช้ตัวไพฟอสนะครับเป็นเกณฑ์ร่วมกับออสซิก้าหรือออสกูเล่นะครับเพื่อที่จะป้องกันและกำจัดโรคเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับก็จะมีการจัดการเรื่องของมอดด้วงหนวดยาวจะเป็นศัตรูที่ทำลายทุเรียนนะครับเราก็จะใช้ตัวไดออสร่วมกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชเพื่อจะฉีดล้างต้นทุเรียนเก็บเกี่ยวนะเพื่อจะกำจัดโรคและแมลงร่วมกันเพื่อที่จะให้ทุเรียนมีความแข็งแรงและฟื้นตัวได้ไวขึ้น
ค่ะและนั่นก็เป็นคำแนะนำจากนักวิชาการนะคะหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติดตามข่าวสารสามารถติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube บริษัทออสก้าโกจำกัดค่ะและอย่าลืมนะคะคุณถามมาออสก้าตอบให้